เคล็ดลับวิธีเล่นสเกลหรือว่าฝึกสเกล ในตำแหน่งเดียวกันมีแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมจะยกเอาตัวอย่างในคีย์ E แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ที่ผมจะเอามาบอกก็คือเราจะเริ่มจากตัวนี้ เราเล่นแค่3 2 1นะอันนี้ E หมายถึงว่าเล่นแค่3สายล่างนะโอเคทีนี้เอาตรงนี้ก่อนอันนี้เริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้เพื่อที่จะไปหยุดตรงนี้เป็นโน้ตตัวเดียวกัน แต่ว่ามันคนละชั้นกันของเสียง หรือว่าในภาษาทางดนตรีเขาเรียกว่า octave นะครับเริ่มจากตัวนี้นะ ตัวนี้คือ G sharp นะในของ E สเกลของ E ตรงนี้ G sharp A B C sharp แล้วก็ E flat แล้วก็ F sharp G sharp เรามาหยุดแค่นี้แล้วก็คืนกลับ นะ ทีนี้ตรงนี้ เราไล่ธรรมดาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับทีนี้อีกอันก็คือเราสามารถไล่ตรงนี้ เห็นนะ ซึ่งมันเป็นโน้ตตัวเดียวกันกับตัวนี้ แต่เราเปลี่ยนตำแหน่งนี้แบบนี้ นะ โอเคทีนี้ไปเริ่มที่ A ตรงนี้ ทีนี้อีกอันก็คือมันจะมาแบบนี้ได้เราเรียงลงข้างล่างแบบนี้ นะ แบบนี้ นะทีนี้พอมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือรูปทรงนี้ นะเริ่มจากตัวนี้แล้วก็แค่นี้ นะถ้าเราไล่อีกแบบก็คืออันนี้ นะ จะต่างกับอันนี้ ต่างกันแค่รูปนิ้วนะฮะทีนี้ยังมีเข้าไปข้างในอีกโอเค เราเริ่มตรงนี้ก่อน ดูนิ้วมือซ้ายหลักฐานนี้ เห็นนะทีนี้ ถัดมาสายที่สองเนี่ยมันเป็นทางของตัวสามตัวโน้ตในหนึ่งสายใช่ไหมทีนี้สายที่หนึ่ง เห็นนะถ้าเราเล่นเต็มๆมันก็คือ3ตัวโน้ตใน1สายแต่ อันเนี้ย ผมจะตัดตัวนี้ออกไป เราแค่นี้ สายที่1เราจะเอาแค่2ตัวโน้ตนะฮะแต่ว่าเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะเราไปฝึกเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมค่อยแทรกเข้าไปนะครับทีนี้อีกทีแบบนี้ เห็นนะ เอเนี่ยเรายังไม่ต้องเล่นกันเราต้องการแค่นี้เพราะเราต้องการเนี่ยอย่างที่ผมบอก เราเริ่มจากตัวนี้ เห็นนะแล้วก็เราเข้ามาจบตัวนี้ โน้ตตัวเดียวกันแต่คนละชั้นกันของเสียงโอเคอีกทีหนึ่ง นะ คืนกลับ นิ้วก้อย โอเคทีนี้พอเราไล่อีกแบบก็คืออันนี้ นะ มันก็เหมือนกันกับอันนี้ แค่รูปนิ้วไม่เหมือนกัน โอเคถ้าเราฝึกบ่อยๆก็ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน ทีนี้เข้ามาถัดไปตรงนี้ตรง A นี่เราเอาตรงนี้นะ ยาวมาแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้สายที่2ตรงนี้ นะ สายที่1เห็นนะ ทีนี้ถ้าเราจะพ่วงตัวนี้ก็ไปด้วยเนี่ยถ้าเราต้องการแบบทั้ง3สายก็คือ3ตัวโน้ตเหมือนเลยทั้ง3สายเราก็เพิ่มตัวนี้ก็ไปได้เห็นนะ แต่เนี้ย ที่ผมกำลังพูดถึงวันนี้ก็คือเอาแค่นี้ คืนกลับมา ทีนี้ตรงนี้ถ้าเราไล่แบบนี้ เห็นนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เห็นนะในตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าเราวางนิ้วไม่เหมือนกันนะเนี่ยถ้าเราวางแบบยาวๆแบบนี้ นะแล้วก็ ทีนี้อันนี้ โอเคเราแค่นี้นะ ทีนี้ไล่อีกแบบหนึ่ง โอเคทีนี้ถัดไปตรงนี้ นะ แล้วก็อันนี้ ทีนี้อันนี้ เห็นนะแต่ถ้าเราจะเล่นแบบ3ตัวโน้ตทั้งหมด เห็นนะตัวนี้สายที่1ตรงนี้เราจะใช้3นิ้วนี้ก็ได้หรือว่าใช้นิ้วชี้นิ้วนางนิ้วก้อยก็ได้แล้วแต่นะ เนี่ย เห็นนะ หรือแบบนี้ ได้หมดถ้าเราใช้แบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะทีนี้ แต่ถ้าเราใช้นิ้วนี้ ลงไปข้างล่าง ทีนี้ ทีนี้ถ้าเราวางนิ้วอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ นะตรงนี้ นะฮะ <coughs> มันเสียงเดียวกันกับตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน โอเค ผมจะซ้ำให้อีกทีนะสำหรับตรงนี้อันนี้ถ้าเราจะลงคอร์ดตรงนี้มันเป็น C sharp minor เนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะ วางนิ้วประมาณนี้ก็ได้ ถ้าจะลงคอร์ดเนี่ย อันนี้เราเล่นใน C minor ได้ใน C sharp minor ได้ เนี่ยได้ เห็นแล้ว มันจะได้เป็นคอร์ด tension อันนี้คือเสียงหลักของคอร์ด C sharp minor เห็นไหม ถ้าไปต่อก็ตรงนี้ โอเค แล้วเจอกันในวันถัดไปครับ